สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคำต่อคำผู้จัดการพิ้งกี้ตอบแล้วซีนจิ้มหัวกระติกวันนั้นคุยอะไรกันบ้างถือเป็นอีกหนึ่งซีนที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในงานไว้อาลัยคืนสุดท้ายของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่ผ่านมาหลังพี่เต้ผู้จัดการส่วนตัวของพิ้งกี้สาวิกาได้เข้าไปคุยกับกระติกอิสรินผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมและเหมือนมีการชี้หน้าและจิ้มศีรษะจนใครต่อใครเห็นก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยล่าสุดเจ้าตัวได้ไปเปิดใจในรายการแฉกับมดดำคชาภาระบุว่ากับการจิ้มหัวในตำนานมาเล่าที่มาที่ไปตอนแรกจะเข้าไปทักทายนิกแต่กระติกเขาเดินมาไหว้เราเราก็เลยหันไปคุยถามเขาว่าเหตุการณ์บนเรือมันเป็นยังไงเขาตอบมาว่ามันเป็นเหตุที่สุดวิสัยแม่หนูไม่รู้ว่าโมไปตอนไหนแต่ที่ทำของขึ้นคือคำตอบที่เราถามเขาว่าทำไมไม่อยู่รอเขาบอกว่าก็หนูปวดท้องอ่ะหนูต้องไปขอเขาเข้าห้องน้ำเขาตอบแค่นี้ก็เลยปรี๊ดชี้นิ้วว่ามึงเนี่ยทำไมไม่รอที่ท่าเรือต่อให้จะยังไงจะขี้แตกจะอะไรมึงก็ต้องรอมึงมันทำอะไรไม่คิดถ้ามึงไม่ไปไหนทุกอย่างก็จะไม่เป็นแบบนี้งานโมศักดิ์สิทธิ์มากนะถ้าพูดไม่จริงหรือโกหกเวรกรรมมีจริงไม่เร็วก็ช้าทันตาเห็นนะแล้วทำไมมึงไม่รักโมเหมือนที่โมมันรักมึงบ้างอะเราคุยกันแค่นั้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ